สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ก็ฝาก โครงการดีๆซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วเนาะเรียกว่าโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่สองนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับในจังหวัดสุรินทร์ก็หลายท่านด้วยกันนะครับ และก็มีคนที่ได้รับงบสนับสนุนจากโครงการนี้ไปแล้วหลายท่านด้วยกันนะครับโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้มีการรับผิดชอบโครงการนี้และก็ดำเนินการไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับระยะ ชื่อโครงการว่าโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบัน เกษตรกรระยะที่สองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงการติดตามนะติดตามผลที่ได้ดำเนินการไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายราชศักดิ์ตระศิลป์สหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้มอบหมายให้นายจารุวัฒน์ วิยาสิงห์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่พร้อมคณะเข้าตรวจเยี่ยมและก็ นำแนะนำส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรสำโรงทาบจำกัดและก็ติดตามเงินทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกระยะที่สองจำนวนห้ารายด้วยกันนะครับ ซึ่งก็แต่ละรายก็ได้มีการขุดเจาะบาดาลนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้ สองปีแรกนี้ก็จะพักพักพักหนี้ก่อนแล้วก็จะเริ่มชำระ งวดแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการชำระงวดแรกนะครับ เพราะฉะนั้นทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการออกติดตามโครงการนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากเลยนะครับทั้งห้าท่านด้วยกันนะครับที่ได้รับประโยชน์ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสำโรงทาบจำกัด